ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
คนอยากรู้อยากเห็นข้างหลังพ่อ สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์แฟมิลี่นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกทุกท่าน พ่อ
ครับ
วันนี้ที่ลอยคอก็มาถึงแล้ว โอ้ไม่ใช่ รอคอยของต้นหนาว วันนี้ที่รอคอยของต้นหนาวมาถึงแล้วแทนแทนแทน พัสดุใครเอ
ดูลงม่า
ย ดูแม่นากับยายมารอลุ้นด้วย
เราดูด้วยเปิดเปิดเปิด
แม่นามารอลุ้นด้วย แล้วก็คุณยายดาวก็มารอลุ้นด้วย
เปิดได้ฮะเปิดได้เปิดได้
ของใครลูก ใช่ของหนาว ใช่เด็กชายหนาวไหม
ไม่ใช่เด็กชายหนาวเด็กชายกินหันนี่แล้วก็เทของห้นาวอุ้ย
โอ ย อะไรเอ่ย เพราะอะไรเหรอ เพราะมีขนมไหม มาลุ้นกันกับต้นหนาวค่ะแม่แม่ว่าข้างในคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไร ไปดูสิ นั่งลงดีๆให้เรียบร้อยลูก
เอานั่งลงดีๆเร็ว
นั่งลงดีๆให้เรียบร้อยเออ
อ่ะ sit down sit down ดีดี sit down sit down
ชิดดาวแล้ว
อ่ะ sit down ดีดี sit down ดีดี
โอ้ พ่อบอกให้นั่งลงก็นั่งลง นั่งอะไรอย่างนั้น
อ่ะนั่งดีนั่งดี
นั่งให้เรียบร้อย ถ้าไม่เรียบร้อยอย่าแกะนะพ่อ
นั่งให้เรียบร้อย แกะดิ
ไม่แกะนะ แล้วก็มีคนอยากรู้อยากเห็นนะคะแม่แม่นากับคุณยายอยากรู้มาก แม่นาอยากรู้กว่าต้นหนาวอีก
ของลานของลานเขาไง ของลานเขาไง
ของหลานเขา
มาเร็วมา
อยากรู้มาก อยากรู้กว่าเด็กน้อยอีก
แรงดูดู
อยากรู้กว่าเด็กน้อยอีกนะนนนนมีช่วยมีช่วย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพ่อหามีดก่อน เดี๋ยวหาตะปูก่อนตะปูจะมากรีดนี่ หาตะปูก่อน
แม่นาไม่ต้องช่วย หนาวเขาจะแกะเองแม่นา แม่นาไม่ต้องมาช่วยหนาวแกะเลยนะ
นั่งนั่งแกะดีๆนั่งแกะดีๆนั่งแกะดีๆ
เดี๋ยวหนาวจะแกะเองนะคะแม่แม่โอ้ย มีนั่งแกะด้วย อ่ะถือเอาเองกอดเอาก่อน เอากอดก่อน แม่แม่ดู
เอาเอาเอา
โอ้ นั่งดีๆเอาช่วยแกะพ่อให้ช้องช่วยแกะหน่อย
มาแกะเร็ว
มีช่วยแกะด้วย
แกะ อ่า
หนาวเอ้ยหนาว ชอบเทเนาะแกะพัสดุนี่ ชอบเทเนาะ อ่ะขยับใกล้ๆขาหนาวหน่อยพ่อ หนาวจะแกะโชว์ วันนี้หลายจะแกะโชว์แม่แม่
เอา
<laughs> มือใครเยอะแยะ มือออกหน่อยมือ ช่วยแกะ ช่วยแกะด้วยนะคะแม่แม่ดู พ่อขยับย้ายมือหน่อยถ่ายรูปให้หนาวหน่อย ย้ายมือออกหน่อย อ่านอ่านจดหมายรักก่อนอ่านจดหมายรักก่อน โชว์จดหมายรักหน่อย เอาว้าวมีจดหมายรักฝากถึงหนาวด้วยล่ะพ่อ
สวัสดีพ่อพานแม่
โอ้โหมีจดหมายรักมาฝากหนาวด้วยวันนี้
เก๋บุญลืม
แม่เก๋เหรอ อุ๊ย
อ๋อเออ
อยากอ่านพ่อหนาวอยากอ่านด้วย แล้วแย่งทำไมเนี่ยคุณยาย
เดี๋ยวก่อนเพราะว่า
อ่านจดหมายรักก่อน
อะไรอ่านไม่ออก พ่อปี ขนาดใหญ่ ใหญ่มาก ให้น้องต้นหนาวนะ น้องหนาว
โอ้โหอ่านก่อนจะเปิดก็ต้องอ่านจดหมายรักก่อน
ให้สนุก ทุกทุกวัน นะ อ่า
โอ้โหมีจดหมายรักด้วยโอ้โหจดหมายรักจากแม่เก๋พ่อรีบแกะเลยพี่จูมาแย่งของเน่าอีกนะมีคนมาแล้ว พี่จูว่าเขาแกะอะไรกันไปเล่นกับพี่บ๊อบมาค่ะแม่แม่
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว พี่จูกับพี่บ๊อบมาจากไหนเนี่ย มาแล้วค่ะแม่แม่ มาแย่งน้องเปิดหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่ามาแย่งของนาวนะ ป้าป้าแกะอะไรกันเหรอ มีคนมาช่วยดูละ มีของจูเปล่า
นี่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 เขาบอกว่าพี่จูบอกว่าแม่แม่เก๋บอกว่าเล่นด้วยกันด้วยนะอย่าใกล้พี่จูได้เล่นอยู่หรอก
นาวว่าไม่ใจหรอกไม่เก๋บอกให้นาวคนเดียวเหรอ
ให้หนาคนเดียวซะ
ให้นาวคนเดียวมี
โอ้ให้หนาคนเดียวแม่
มีมีของพี่จู
นาบูด นาบูด
แต่หน้าบูดนะ
นาบูดอีกแล้ว
หน้าบูดไม่ได้ตัวเองได้แล้วอ่ะให้จดหมายจูหน่อย
เองได้แล้วมี มึงมึงเอาไปผู้เดียวมึง
พูดแม่ลากไปแล้วของเขา
มึงมึงเอาไปคนเดียวเหรอ
ของ แม่ต้นหนาวลากไปคนเดียวไม่แบ่งพี่จูดูด้วยเหรอลูก
เปิดคนเดียวเลย
กลัวกลัวพี่จูแย่งแน่เลย เดี๋ยวพี่จูแย่งของหนู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเปิดให้ละ
อ่ะพ่อเปิดให้ไหนของหนาอะไรเอ
นี่ไง
่ย แทนแทนแท
แทนโอ
นอู้ ย
เราไปผูกกันเลยปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์หน่อย ไม่ใช่ของพี่จูของหนาวละพ่อ อุ้ยหนาวได้อะไรหนาวได้เปจากแม่เก๋นี
จะบอกได้ว่าดุนแลน
่ โอ้โห
หอม
หอมไหม
หอม
พอว่าหอมมากเลย พี่จูบอกว่าอันไล่ไล่หนาวช่วย
โอ้
อันนี้ลายของต้นหนาว
ดูหยอกเล่นๆซะ อยากเอา
พี่จู ของเขาพ่อให้เขา
เดี๋ยวเดี๋ยว หนาวเดี๋ยว
ของเขา เอาไปแล้ว กลัวพี่จูแย่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้พี่จูให้พี่จูดูหน่อยนิดนึง
อุ้ย เอาไปดูดูอ่ะ
โอ้ย
นี่
อะของให้หนาวหน่อยของหนาว
เออโอ้ยโอ้ยเอาไป
พี่จู
เอาไปใช้ก่อน
อย่าแย่งของน้องพ่อเอาออกแม่ แกะแล้วนะ เอาไปให้น้องพ่อ
ดู
พี่จูอย่าเหยียบของน้อง
อย่าเหยียบของน้องอะไรแล้ว
โอ้ยน้อง
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
ออกว่าออกว่า
ออกออกก่อนออกก่อน
มันเปื้อนมันเปื้อนลูก
เดี๋ยว
พี่จูอันนี้ของหนาว
ของหนาวเลยนี่
ดูซิเอาขาลากของน้องดูสิพี่จูเนี่ยเดี๋ยวโดนไม่เลียวเพี้ยเพี้ย ของหนาว ไปแล้ว
เอา เอาไปแล้วไปคนเดียวแล้วเว้ยไปคนเดียวแล้ว
ไปแล้ว ไป ได้เปใหม่ไปอัดลาดเลย
ไปว้าย
โอ้ย มันจะเปื้อน เอามานี่ก่อนมา เปใหม่จากไม่เกนะคะแม่แม่นี่สีมุ้งมิ้งน่ารักด้วย วัวนี้ใหญ่มากเลย ไม่ใช่ของพี่จู พี่จูดูได้ลูกแต่อย่าดึงของน้องของตัวเองก็มี
ดูนะห้ามดึงไม่มี
ห้ามดึงของน้อง ดึงไม่ได้อันนี้ของหนาวหนาวมาขอบคุณแม่เก๋ก่อนลูก
เอาหนาวขอบคุณแม่เก๋เลย
หนาวมาขอบคุณแม่เก๋ก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่เก๋แล้วครับสวยครับเสียงครับเสียง เออ
เสียงหวานๆก่อน
ครับเสียงหวานครับเสียงครับเสียงหวานย่อขาด้วยย่อขาด้วยย่อขาด้วย
ครับขอบคุณแม่เก๋มากๆครับเดี๋ยวพรุ่งนี้หนาวจะมาผูกให้แม่เก๋ดูนะอ่ะคล้องคอให้หนาวหน่อยได้เปใหม่แล้ว พวงมาลัยเป พี่จูก็พี่จูได้แล้ว เออ <laughs> เปใหม่นะคะแม่แม
โอ้ยโอ้ยมันลากฝุ่นไปแล้วผม
่ ชอบมากเดินเดินไปแล้ว เอาไปอวดยายก่อน
พูดแล้วพูดไปคนเดียวเลยคุณ
เอาไปอวดยายด้วยนะ
ปวดยาซะ
เอาไปอวดยายเดี๋ยวพรุ่งนี้มาผูกให้ต้นหนาวนั่งกันนะคะแม่แม่สำหรับเปลนี้ก็กราบขอบพระคุณ แม่เก๋
อุ้ย
มากๆเลยนะคะสำหรับเปล น้องต้นหนาววันนี้หมูหนาวชอบมากค่ะแม่แม่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาผูกกันให้หมูหนาวนะคะขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายนะคุณยาย ขอบคุณเปสำหรับหลานรัก ฉันด้วยนะ คุณยายบอกนะคะ คุณยายน่ารักมากมาช่วยลุ้นของหลานด้วย <laughs> มาช่วยมาช่วยลุ้นเปล มาช่วยลุ้นพัสดุของต้นหนาวด้วยทั้งแม่ทั้งยายเลย บ๊ายบายค่ะ